นี่คิดจัดเนี่ยเด
อาจารย์อันนี้มันเผ็ดมากเลย
ไม่เผ็ดเลย
อ่ะให้ครูบาทำเลย เนี่ยมันไม่มีสัญญาณอะไร
กราบเสียงพร้อมๆกันให้ อ่ะ
เดี๋ยวนะหนูไม่ได้ใช้
เอ้ยนี่ไม่เป็น
ไม่ใช่อาจารย์มันไม่มีสัญญาณ
ไปไปกดปุ่มน่ะ ไปกดปุ่มไหนเนี่ยสัญญามันอยู่ตรงนี้
โอ้โห ดำน้ำตาลปิดปีเลยอ่ะ
พี่ไม่ได้ทำนะ
เราก็ เราก็ยอมละยอมรับความจริงถ้าไม่เป็นก็ถามพระก็
อุ้ยการ์ตูน
เห็นไหม
จะสอนให้
การ์ตูน ยินดีต้อนรับสู่สู่อะไรสู่
ผมรู้ว่าผมต้องทำอ่ะ
อาร์โอวี
เธอไปกดอะไรไปถึงการ์ตูนนั่นแหละ
กดไลค์บอกเปิดปุ๊บได้ปั๊บ
ว่าทำได้แล้วล่ะ
หม่อมยกมุก
ฮะ ความจกมุก ว้าผมรู้แล้วทำยังไง ว่ากดแบ็ค
ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยไม่ต้องไปไปได้แล้วไป
พี่จำได้ก็ต้องกดยังไง ว่ากดแบ็คสิ
ไปเลยไปเร็วรีบไป ทำไม่เป็นบอกทำเป็น
เออทำไม่เป็นก็บอกว่าเป็น
เอาก็พี่ทำเป็นอ่ะ ทำไมอ่ะ
การยอมรับความจริงคือดีที่สุดใช่ไหม เราก็ได้ถาม
ทำเป็น
ไม่เป็นก็ถามคนเป็น
แต่ ไม่ก็ไม่เกี่ยวมันผ้ามันค้างอ่ะจ๊ะ
อ๋อ อันนี้กล่าวหาหรือเปล่าเนี่ย
อะไร
ที่กล่าวหาทีวี รู้แล้วนะ เฮ้ยดูหา
อ๋อ
เอานี้ อันนั้นของน้อง
ภูผายายให้ สวัสดีครับด้วย
วันนี้เอาเงินมาเจ็ดสิบห้าบาทยายให้มาอีกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยเจ็ด
คุยคุยคุย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสิกขาบทของการลาสิกขา สิกขาบทยังคามีข้าพเจ้าขอกราบลาสิกขา
ตอนก็บอกไปที่นั่งสมาธิก็ได้แล้วไม่ไปเรียนพิเศษ ผมมีญาณพิเศษผมนั่งสมาธิกันเลยแล้ว
นั่งสมาธิก่อนตอนนั้นอยู่วัดบอกเรียนพิเศษเล่นเกมอยู่อะ
เออแล้ว
อะไร
นี่นี่นี่ของจริงโผล่มาแล้วเนี่ยภูผาบอกเลยเนี่ย
เล่นเกมอะไร
นี่นี่
ตอนนั้นอ่ะจำได้ไหม
อ๋อน้ำจิ้มมะเขือเปาะแปะใช่ไหม
พรุ่งนี้สอบแล้วเหรอ
แช่
อะไร
ปหนึ่งแล้วปหนึ่งแล้วเหรอครับ
ว่าไงครับ
ไม่
นะโมพุทธายะ ชั่วได้แน่นอนเป่าคาถาให้แล้วไปนั่งสมาธิข้างล่างเอานมไปด้วย
เข้าปหนึ่ง
เอาให้สามยี่ห้อเลย
เด็กน้องก่อนก่อน น้องก่อนก่อนสอบเข้าปหนึ่งไม่ได้ โอ้ my god ฉันก็ปหนึ่งนะ ก่อนก่อน นี่ไง เงินของหนู
แต่ทำไมมันเป็นไร
หกสิบเอ็ด
ของพระอาจารย์เป็นปกติใช่ไหมฮะ
อันนี้มันสัญญาณตัวโน้นเหรอหรือตัวนี้ตัวไหน
แปดสิบห้าจ้า
ไอ โอมโอมสีขาวสีขาวใช่ไหมฮะ
ตัวโน้นมีอะไรแว๊บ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 อยู่ไง ตัวนี้มันอยู่เฉยๆอ่ะ
เมื่อกี้ผมถอดไอ้สีขาว
ทำอะไรกันทำอะ นู่นถามว่าอูนู่นถามอะไร
เป็นไง
พาน้องมาค่ะ
ฮะ
พาน้องมาค่ะ
มาอยู่วัดใช่ไหมไปลงทะเบียนเลยป่ะ
ไม่ น้องพาน้องไปทำบุญ
พาไปลงทะเบียนเลย เดี๋ยวเตรียมชุดของชุดขาวให้พร้อม
สอบเสร็จอาจารย์ พรุ่งนี้ก่อนก่อนสอบไหม
เอ้ย เอ้ย อย่างนี้เลย ภูผาไปเอาน้องมา